สวัสดีครับพบกับผมนะ PGMTC นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition กับ เอ้ย ใครวะ
เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว
ใครนอนอ่ะ อ๋อ มิวเหรอ
ครับผม
กับวิลลี่แกงกากนะครับ
อย่ามาเหยียบเตียงตรงนี้
โอเค โอเคนอนก่อน นอนก่อนให้สร้างอะไรหน่อย
เตียงแล้วเตียงมีไหน
ในกล่องครับ
ในกอง ในกอง เตียงไว้ในกล่องอ่ะ
ตอนนั้นทุบออกเหรอ
เออ ก็ทำเตียงอ่ะ
ครบแล้วอย่างเมาก็
เร็วอ่ะ
นอนข้างนี้นอนข้างนี้
ไอ้เหี้ย
กูนอนละ
ขึ้นไปซ่อมกันเลยครับ ขึ้นไปซ่อมเลย
ลาก้อย ลาก้อย
โอ้โหนอนคนละมุมเลย
ถ้ามาพูดแล้วไม่ชินจะได้ยินกันนะ
ถ้าจุดนี้
ฮัลโหล
เออ อะไรอะได้ยินละ ไม้ขาวอยู่ในกล่อง
เดี๋ยว
ทำไมของหายหมดเลยอ่ะ
ฮะ
เออไม่หายรู้อ่ะ
อย่ามั่วดิ
ของไม้ขาวทั้งหมดเลยนะ
ของอยู่ในขวานดาบอันนั้นอะเออ
ขวานที่ขุด ชเวลโอเค
เดี๋ยวลงดันเองเดี๋ยวให้ใคร
ไอวินเลย
เอ้ยมิ้วมาเอาไม้ขาวอยู่ตรงนี้
ไหน
เร็ว
จะอยู่
แล้วไหนมิวสร้างหน่อย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อันนี้ก็คือ skin ผมนะครับ นี่
มิ้วเป็นคนสร้างบ้าน
ไม่เห็น skin คุณเพนอะ
มันจะไปเห็นเหรอ
ไอ้ยะ
ไหนดู skin หน่อยดู skin หน่อย
มันลง เพน ลงดันไอ้เพน
อ่ะ เอาหน้ามาเอาหน้ามา
เพนลงดันเพนไอ้ยะ
ไอ้ยะเท่ชิบหายไปหมด
เพนลงดันเพน
โอ้ย
สร้างประตูให้หน่อย
ลงดันเพน
แป๊บหนึ่งครับ สร้างประตูเหรอ
สองบานนะ
ทำไมมี 1.8 ด้วยอ่ะ
ฮะ สอง
สองบานไง
ได้ยินว่าสาม
สองบานไง
เฮ้ยมี 1.8
ได้ยินว่าสาม
พูดผิดตรงไหนไม่ทราบ
ด้วยเหรอ
อ๋อทำแล้ว
อุ๊ย
เดี๋ยวจะโยนให้
เก็บเตียงวิลลี่เอาเตียงไว้เป็นที่หน่อยเพนเอาเตียงไว้เป็นที่นะคะจะแต่งอันนี้อยู่อ่ะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวขุดให้
เดี๋ยวยกเตียงไปชั้นสองเด้อ
อีกอันอีกอัน อีกอันอะ
เดี๋ยวเอาเตียงไว้ชั้นสองนะคะนะคะ
ด้านหลัง
เดี๋ยวจะ
ไม่รู้เสียงจะได้ยินหรือเปล่าครับ ก็ช่างด้านหลัง ด้านหลัง
สองบานไม่ใช่สาม
อ้าว
ก็มันคาบได้สามไม่ใช่เหรอ หนึ่งด้วย
กำเบอร์
อาจจะมีเสียงคนพูดแทรกหน่อย
ก็ขออภัยนะ อาจจะแรงๆนิดนึงก็ช่างมันไม่ต้องห่วง ทำไมไม่ทำเป็นบันไดอะ
ก็กำลังทำอยู่
อ๋อขอฝากเกี่ยวกับแก๊งกากเลยนะครับแก๊งกากช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปเพราะว่านั่งทำ intro ครับ
Intro อ๋อ intro หรือ intro intro ใช่ไหม ผมมีครับหน้าตาต้นไม้ขาวนะผมปลูกให้ละ
เมื่อวานนั่งนึกกันอะ
ตัดให้หน่อย
โคตรนานอะ
เอ้ย
ใช้ได้ใช้เลย โอ้ย ตุกอะ
เสียงมันจะได้ยินครบทุกคน
เสียงโอ้ยโอ้ยไอเขียวโอ้ยน้องเขียวน้องเขียวน้องเขียว
เนาะ ผมเจอชื่อวิลลี่แล้ว
น้องเขียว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 
คิดถึงเหรอคะ
ฮัลโหลน้องเขียว
อ่ะมิวเอ้ยเอาไว้ในกล่องนะ
น้องเขียว
เอ้ยหมูเข้าบ้าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นไป ที่เป็น ไม่อยากเก็บทำไม
ฮัลโหลเขียว
ฆ่ามาดิ
ไอ้โลเขียว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะอะไรวะโอ้โห
มาดิ มาหาเรื่อง
เสียงวิลลี่แม่งแบบ
เป็นรูเลยอะ
ไอ้วิลลี่มึงพูดดีๆเดี๋ยว
เป็นรูอะ เป็นรูอะ
เฮ้ยมัน
เขาพูดเลยว่าเป็นรู
เอ้ยจะตก เออ
โอ้
ใครจะเผาอะไรก็
เอาบ้านกี่ชั้น
สอง
โอ้การ
เรื่อยๆดีกว่า
วางบันไดของผมนี่เป็นการวัน
สร้างบ้านแบบน้อง
เออแล้วแต่เฮ้อะ
เป็นการวางบันไดที่ดีมาก
จะมืดแล้ว
ฮะ
เที่ยงแล้ว
จะเมื่อหรอ
เที่ยงแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
เออ เร็วจังวะ
เผาจกให้หน่อย
คือผมไม่ได้ไปโกงอะไรนะแต่มัน
ขุดทรายให้หน่อย
ฮะ
ขุดทราย
ฮะ
ขุดทราย
อุดทราย
ขุดแล้ว
เผากระจก
ทำกระเอากระจกเป็นรั้วไหม
เผาแล้วมี20 อันอ่ะ
glass pane ทำยัง
เราว่าเอากระจกเป็นรั้วมันอาจจะสวยกว่าแล้วเตียงใครมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
อ๋อยัง เตียงกูให้มึงอะ
อึ้งแป๊บ
อะไร อะไร
ไม่มีไร
โอ้
ไอ
ย
ไม่ครับใน
จะเอากระจกไหม
ไม่
อยู่ไหนอะ
ด้านบน
ครับในโทรศัพท์นี่มันมี x
ด้านบนดิ
y ที่ไหนวะ
ไหนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ในโทรศัพท์นี่มันดู
เออ ถ้าภาพมันไปก่อนเสียงเอ้ยถ้าเสียงมันไปก่อนภาพก็ขออภัยนะครับ
ค่า x y ได้ป่ะเพชร
อะไร
ไออันเนี้ย
เฮ้ยทำไมไม่เป็นอย่าง
ในโทรศัพท์มันมีไอดูค่า x ค่า y x y อ่ะ
ทำไม
จะดูอ่ะ
จะดูนะ
อยากดู x y อ่ะ
มันคือ
พิกัด
พิกัดอ่ะ
อ๋อ มันจะดูได้อะ
มันไม่ใช่เวอร์ชันหนึ่ง
ไม่ใช่ในคอม
มันไม่ใช่เวอร์ชันเดียวกัน
อ้าวมิวมาเอาดิ
เอ้ยก็เผื่อมันอาจจะมีตั้งแต่เวอร์ชันนี้ไงก็
ไม่มีอ่ะมันอัปเดตแต่ดอกไม้กับใบอมแล้วก็
ไม่เคยเล่นไม่ครับในโทรศัพท์
อ่ะหมูอ่ะเข้าไปอ่ะอ้าว
เล่นแต่ในคอม
พูดเข้าไปมันออกมาเลย
น้ำตามันจะไหล ย้ายเตียงขึ้นมาข้างบนได้เลยนะ
โอเคแป๊บนึง
ผมเป็น
เฮ้ย
เตียงเขาอยู่ไหนอ่ะ
มันเป็นอย่างนี้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
อุดอุดอุดโอเคอุดอุด
ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
นกเขียวฮัลโหลอยู่ไหน
อ้าว เอ้าไม่เคยจะมีกระจกเลย
โหล ตะกี้โอ๊ย
ก็ข้างหน้าไม่ต้องไง เพราะว่ามันเป็นบันไดอ่ะเข้าใจไหม
อู้สเกล
เกียว
วิ่งหนีสเกล
เกียว
อุ้ยติด
สเก
สเก
สเกลิตายเอ้ย
อะ
สเกลิตัวหัวคิน อุ้ยอ้อย
มีคนปากหมาแค่เกมด้วยไม่มีใครดูมั้ง
อ้อย อ้อย อ้อย
มีดิ
อ้อย อ้อย
พูดไม่อยากดูแล้วเนี่ย
อ้อย
จะเลิกกด subscribe ดีไหม
อ้อย
แล้วแต่ครับ
อ้อย
ไม่ว่า
อ้อยอ้อย
หมายถึงแก๊งกากนะ คำหยาบเยอะว่ะจริงจริงจริง
เงียบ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  ใจเย็นครับวิลลี่วิลลี่
แก๊งกากแก๊งกากจะ
หายใจแบบอาเบะ
อะ
ล่มจม
ถอนหายใจแบบอาเบะ
โอ้ยโอ้
เอ๊ะคำว่าอาเบะนี่ไม่หยาบแต่มัน
ย
ออกแนวยังไงไม่รู้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ทำป้ายแป๊บเอาป้ายคนละอันนะเดี๋ยวผมจะทำป้ายแป๊บนึง
อยากเข้ามาแจมด้วยอ่ะ
ฮะ
เข้ามาแจมด้วยได้ไหม
ฮะ
เข้ามาแจมด้วยได้ไหม
สี่คนเลยเหรอ
แหลกไปมะเข้ามาแจมด้วยได้ไหม
สี่คน สี่คนสี่คนไอ้มาสี่คน
เอาไหม
แหลกไปไหมเพื่อน
ไม่รู้สิมันแล้วแต่
ลองอาจจะไม่แหลกก็ได้
ร้องไห้หาพ่อใช่ไหม
ผมว่าไม่ไหวอะแค่นี้ผมก็แหลกอะ อ่ะมาเอาป้ายคนละอันในกล่องนะ
โอ้ วางกระจกผิดแทน
อะไรก็ทุบดิ
เด เดเด
เอากระจกให้หน่อย
เดเด เดเด
แล้วเตียงเขาหาย
กี่อัน
เยอะ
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 มีทรายอยู่ในตัว 20 อัน
เยอะไปไอ้หนู
เดี๋ยว
ครับ
เตียงหายอ่ะหาย
เตียงหายก็ดี
ไอ้ แล้วเตียงเลยใช่ไหม เอาไปอันนี้ขอเป็นเตียงของผมได้ไหม
มันจะแลกอ่ะ
เตียงหายอ่ะ
มันจะแลก
อ๋ออันนี้
มันจะแลก
ขอเป็นเตียงนะ
มันจะแลก
เตียงเพนอยู่ไหนอ่ะเตียงเพนอยู่ไหน
อ้าว มันอยู่นี้
แล้วเตียงวิลลี่อยู่ไหนอ่ะ
เตียงวิลลี่อยู่ที่วิลลี่มั้งอ้าวอุตส่าห์จะเขียนป้าย
ขออันนี้ขอเป็นเตียงได้ไหม
ขอเตียงตรงที่วางตรงด้านนั่นนะขอนะเตียงเขาหาย
อ้าว
อันนี้เตียงใคร
เฮ้ยเตียงจุลูไปไกลๆ
แล้วเตียงตรูมีไหน
อ้าวลองถามไม่รู้สิ
ไม่รู้สิ
อยู่ในตัวผมมั้ง
นั่น
หลุด
เออแหลก
ดับหมด
เตียงพังอ่ะคุณเพนหลุดเตียงผมตีเตียงแล้วไม่ได้เตียง
ดับ
ดับ เตียงหาย
ทำไมวะ
ร้องไห้แป๊บ วันนี้บูมอนทั้งคืนนะ
ฮะ
บูมอนทั้งคืนเตียงไม่มี
เอา
แปลว่า แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะ
ตัว
ขออภัยนะครับ ถ่ายคลิปแล้วหลุดตอนไม่ถ่ายคลิปนี้ไม่หลุด มันจะแลก
อ๋อเน็ตไข่ดับเน็ตไอหลวงหรือว่าเน็ต
โอเคครับโอเคโอเคเน็ตตัว
เดี๋ยวเชื่อมต่อเน็ตใหม่
เอาเข้ามาเข้ามาเร็วเร็วเร็ว
ใช่ไหม มันต้องเชื่อมต่อเน็ตใหม่ใช่ไหม
จะเชื่อมทำไมอ๋อเตียงคุณอยู่ที่ผมอ่ะพี่ลี่
เดี๋ยวตอนนี้มัน
GMTC นะครับก็
มิวเอ้ยเพนตอนนี้ปิดไออันนี้หรือเปล่าเลยเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เปิดมันติดปะเนี่ย
อ่ะ ปิดอ่ะ
เข้าไม่ได้
แป๊บนึง
มันติดใช่ป่ะ
เอาเหรอไม่รู้สิแป๊บนึง นี่นะ แป๊บนึงนะขอดู
ขอเปลี่ยนชื่อแป๊บ
เปิดละเมื่อกี้มันปิด เอ้ยเกมมือแล้ว เกมมือแล้ว เร็ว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 นิ้วเข้ามาเลย
เข้ามาแล้ว
เอามิวอ๋อ
โอ๊ยโอ๊ย จะร้องไห้จริงๆแล้วนะ
ก็เสาร์หน้าก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนะเนื่องจาก กีฬาสีเนาะ
กีฬาสีใช่ใช่
ใช่ใช่ เตียงผมขอบคุณครับ
ไม่ทราบว่าเป็น
มาตินก็ได้
เป็นผู้หญิงค่ะ
ไหนบอกว่าจะทำนาไม่ใช่เหรอ เร็วรีบมานอนก่อนเร็ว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  คุณวิลเล่ครับมานอน
คือเตียงตู้หายไปไหนครับ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
วางให้แล้ววางให้แล้ว
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ่ะแล้วทำไม
อัน นี้เตียงเราใช่ไหม
นอนก่อนละ นอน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 ดิ
เออไม่อยากนอนใกล้วิลลี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นอนละ นอนแล้ว
เขียนป้ายแป๊บ
แล้วเขียนป้ายเสร็จกดไงต่อ
กด next อะ next
ไม่มีเน็กอ่ะ
กดถัดไป
ถัดไป
กดแล้วไม่ได้
ก็เขียนก่อนสิ
กดออก
เขียนแล้ว
ฉลาดไหมอะ
เขียนแล้ว
อย่าง
เขียนภาษายังไม่ได้เขียนเลย
อ้าวแล้วทำอย่างนี้ทำไมวะ
มันเขียนแล้วตัวอักษรไม่ออกกันเน้น
ก็ทำติดกันดิเร็วๆซอมบี้เกิดละ เร็วนอนกันละ
นอนนอนนอนแม่งนอนแม่ง
มิวกี้ดู
นอน
ไอ้
ห่าง
นอน
พูดอะไรพูด
นอน
พูดเข้าไม้นั่นแหละ
โอ้ โอแหลกโอแหลกโอ้โหเป็น
เออค้าง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปนอนไปนอนอยู่ข้างนอกเยี่ยม
อุ้ยค้างอ่ะ
มิวไม่ต้องทำป้ายนอนก่อนไหม เอา
นอนแล้วใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิลลี่
<laughs> อะไรอะไร
อุ้ย
โอ้เกือบตก
อุ้ยกระเป๋า
อุ้ย
เตียง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียวนะจ๊ะเสียวนะ
โอ้แม่เจ้า
ไอ้
จ๊ะ
เออไอ้
อุ้ยคุณเพนครับ
ไอ้เหี้ย
คุณเพนครับเป็นไรไหมครับ
โอ้เด้ง ไม่เป็นไรมั้ง
M I เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ
ครับ ครับผม
เนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวอักษรแน่ เอา
เร็วเร็วเช้าละไม้อยู่ในกล่องอ่ะคุณมิ้ว
แป๊บนึงครับเหล็กมากอ่ะ
พาไปพาไปพาไป
แหลกใช่ไหม
เออผมเหล็กมาก
อันเพนเขียนให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวขึ้นได้อ่ะ คุณมิ้วกระจกฮะ
เขียนให้หน่อย
มาเขียนว่าไง
เขียน
B เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เขียนบ้าอะไรเนี่ย
B E D E D
ชีวิต
สกิน
อย่าเขียนอะไร
เก่งจัด
เขียนอะไร
เฮ้ย มันเป็น
วิล
ไอ้วิลลี่
B
ลี่เก่งกากอันนี้ของใครเนี่ย
มีตัวอะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้าง
ขอกินอันหนึ่ง W A N L Y B O I G K
B อยู่ไหน
W
เขียนเองเออ
I N L Y
D เบส
ตรงนี้มันจะเปลืองไหมเอาวางกล่องค้าไหมตรงเนี้ย
โอ้แหลกโอ้ค้าง
มิวคุณมิวครับ
ฮะ
พอวิลลี่อย่างเดียวก็ได้วะ
ตรงเนี้ยวางไม้ดีไหม วางโต๊ะครับอะไรพวกนี้
โอ้ยแมปไม่โหลด
ก็ได้ อุ้ยอุ้ยคุณทำไมฉันเขียนสวยสุดแล้ววะ
ฮะ
เขียนสวยสุดแล้วนะเนี่ย
ทำไมแมปไม่โหลดอ่ะ
อ้าวติดบล็อกได้ใช่ไหมทำไมเมื่อกี้ผมติดบล็อกแล้วมันติดไม่ได้มันติดเอ้ย
ก็ไม่รู้สิ
creeper
บึ้ม
creeper อยู่ตรงนั้นอ่ะ2ตัว spider อีก 2
ใครอยู่ตรงนั้นใครอยู่ตรงนั้น
คนไง
ก็ไม่รู้สินะ
ดูดิเป็น
เขาจบให้หน่อย
โอ้ โอ้ย creeper หน้าบ้าน <laughs> ชิบหายแล้ว
อยู่หน้าบ้าน
เฮ้ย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 เดี๋ยวนะลงได้มันก่อนโดดลงไปก่อนผมอะเดี๋ยวผมลงไปเคลียร์เอง
ดี เดี๋ยวลงไปล่อให้ คือแมป
วิลลี่วิลลี่
ไม่โหลด
แสดงว่าคุณแหลกมากเลยคุณลี่ พรุ่งนี้ไปลงดันก็แหลกเหมือนกัน
เบตตี้วิลลี่ครับ
วิกกี้ตรงไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยถอยหลังถอยหลังเต็มตัว
ไม่เห็นมีอะไรตามคุณวิลลี่มาเลยอะ
ตูมตายแล้ว
นั่นไงนั่นไง
ไหนวะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ไม่เห็นอะ
น้องเขียว
creeper ไงอ้าวเฮ้ยทำไมคุณมิ้วไม่เห็น
ผมไม่เห็นอะ
มันระเบิดแล้วขอออกแมปเข้าหมอนได้ไหม
เข้าเหมาะเข้าเหมา
เข้าหมอน
ข้ามอ
เข้าเหมานะคะ
เข้าหมอน
ข้าม
เข้าเหมานะคะ
เข้าหมอน
ข้าม
เข้าเหมา
ออกแมปเข้าหมอน
ผมว่า creeper เกิดในบ้านนะครับ
ก็ปักไฟสิคะ
ปักอยู่ครับเฮ้ย
อุ้ย spider monkey
นะ
ลองเจี๊ยกด้วย ก็บอกว่า spider monkey อ่ะ
อ้าวทอสไม่มีเอ้ยโคไม่ใช่ทอส
ก็เผา charcoal สิ
ไม่อะ มีโค อยู่
ทำไมแถวนี้ดันมันไม่
มีโค อยู่
โค
เผากระจกให้หน่อย
โค
เผาแล้วอยู่ในเตาเผาอ่ะ
หมดแล้ว
โค
กำเอ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวออกไป
มีโคอยู่
เป็นเคียอะไรวะ
มีโค
จะทำอะไรก็ทำไม่เหอะไม่ค่อย นี่ผมจะพาไปดู จุดเกิดมันอันนี้นี่หว่าตัง ก็คือเราจำบ้านเก่าไม่ได้นะเนื่องจากบ้านเก่าไปสบายแล้ว
ไปสบายแล้วนะ คลิปหน้าจะมาทำเค้กกันเนาะเรามีเหล็กเยอะๆก่อน
ฮะ อะทำอะไรอะ
ทำ
ทำเค้ก
อะไรอะ
ทำเค้กแล้วมีเหล็กเยอะ
เดี๋ยวไปขุดไง
ทำเค้กมีเหล็กเยอะ
ทำเค้กทำ
ตัก
1 6 6 3 2 6
ก็รีดนมไง
อ๋อ
38
เอานมจากวัว
วิ วิ วิฉันแหลกมากขนาดนี้เลยเหรอดูสิมีซากศพแกะตายด้วย
โอ้โห
โอ้จริงนะเนี่ย
เอ
ใครยังเห็นบ้างนะเนี่ย
อ
โหด
โอ้ย
โหชิบหายอ่ะ
โคตรโหด
ตรงไหนมิวตรงไหนตรงไหน
มันจะโฉด
ตรงเนี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
มันจะโฉดไปตรงไหนเนี่ย
ตรงเนี้ยตรงที่มัน
แป๊บนึง อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
มันจะโหด
ตรงไหนวะ ตรงไหนผมไม่เห็นอะ
ใต้เท้าผมอ่ะ ผมยืนอ่ะ
มิวแหลกเกินไปเดี๋ยวนะ
ไม่รู้อ่ะแต่มันมีอ่ะ
เดี๋ยวนะ ตรงไหนวะ
ตรงเนี้ย ขยับมาอีกขยับมาอีก
มาดูอีกเหรอ
ขยับมาอีก
อย่าขยับเข้าไปใกล้เธอ
ขยับมาอีกไม่ใช่ทางนี้อีก
ไหนอะตรงนี้เหรอ
ขยับมาฝั่งนี้เนี่ย
อ๋อ
นี่
ถ้าได้โคแล้วฝากครับทอดมาให้
ตรงนี้
อ้าว
ด้วยนะคือ
งงอะ
เนี่ย มันแหลกมันแหลก
ผมเหรอน้ำผมเหรอ
มันแหลกมันแหลกช่างมันช่างมัน
โอ้
อย่าขยับเข้าไป
เกียร์นะเนี่ยเกียร์นะเนี่ย
คุณมิวถ่ายได้ไหมถ่าย
ถ่ายไม่ได้อ่ะ
มันตัดต่อคลิป
ไม่ใช่จะเอาภาพเอามาใส่
โอ๊ยอุ้ยทำไมเขาโดนตี creeper ตุยตูดไม่
คือเอาคือขัดแหละคือถ่ายรูปมาก็ได้เลย
โอ้ย แต่คุณมิ้วไม่รู้วิธีถ่ายมั้งไม่รู้สิก่อน
กลัวค่ะ
ใครอยากได้ gunpowder บ้าง
ไม่อยากได้อะ
คือแบบ
เอามาทำ TNT บุ้มบ้าน พูดเล่นพูดเล่น
เอานะไม่เอานะอย่างงั้นไม่ทำนะไม่
มีอาหาร
ในกล่อง
คือลืมดูเลือด เหลือหนึ่งหลอด
เออดี
สามหลอด
ไปตบกันเถอะ
ตกยังตกอะไรครับ
ตบคุณวิลลี่กันเถอะ
ตกหรือตบ
ตบ
อ๋อดีว่าตก
ทำไมฉันต้องไปตบคุณวิลลี่ด้วยครับ คุณวิลลี่เป็นปลาเหรอเพิ่งรู้
อ๋อ
ฉันไม่ได้เป็นกา
นี่ creeper เนี่ยโหตา
ฉันไม่ได้เป็นปลานะฉันเป็นเกย์
skin อย่างเท่นะครับผมทำเองนะครับจริง
และ
เออ มาแล้วมาแล้ว
ไปลงดันกันไหม
อ่ะเผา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 อยู่นะ
เผา
เผา
เผา เอ้ย
คิดอะไรต้องเหมือนกัน คิดอะไรต้องเหมือนกัน เผา
เผาอะไรวะ
เผา
คุณวิลลี่
เผา
วิลลี่บ้าขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ชมใคร
เป็นอะไรกับกระเผาเนี่ยเผา
คุณเพชรขอทอดหน่อยค่ะ
เผา
ฮอตอ๋อ
เผา
ครับให้หน่อยครับ
อ่ะทุย
ขอครับทอดให้หน่อย
ขาว
ไม่ต้องโยนนะคุณวิลลี่อยู่ใกล้ เดี๋ยวแย่งทอดเขาไปไม่เอาจะลง ทำไมดัน
เจริญพระคุณเถอะโยม
อ้าวดาวมันก็มืดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่อยากให้มัน
ไม่มีไม้อะ
ขออาหาร
ไม่มีไม้อะแกมันก็ใครเอ้ยใครอะไรไอ้โนนี่
ลืมปิดมันตีใช่ป่ะ
ไอ
ไปละลงเหมืองดีกว่า
อ๋อลืมไปเข้ามายังไงก็ไม่หาเกาะไม่เจอหรอกนะใช่ไหม
โอ้หาตัวไม่เจอหรอก
นะตัวอะไรตัวดูหนังเหรออ๋อ
ตัวเออใช่ตัวชมภาพยนตร์ ลงดันลงดันขุดดันกัน
ไปลงดันด้วยกันไหม
ไม่ลงก็ใช้เกียรตินาย
อุ๊
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจอรานิโมโอ้
ตะกี้ตะกี้พกดาบมานี่ลิกลิกลิก
อะไรวะ ใช่ว่าดัน
โอ๊ย
อันนี้คือดันเหรออันนี้คือดันเอ้ยไปไหนกันเนี่ยโอ้ไม่ลงกันเลย
สเกลสเกลสเกล
ทำไมไม่ตีมันล่ะครับ
ตบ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 
ไม่เห็นสเกล
ตบยากตบยากมันตบยาก
ตีอยู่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 
ไม่เห็นสเกลซ่ากับตัว
อุ้ยอย่าตบ รู้สึกถึงความแรง
โอ้โอ้โอ้ย
แรงเลยเออตายตาย
ทำไมมาโผล่ตรงทรายอ่ะ
อ้าวก็มันมืดอ่ะ
ไม่ทำไมมาโผล่ตรงทราย
มาอยู่ตรงนี้
ก็มันมาโผล่ตรงซ้ายอ่ะ
มืดแล้วกลับบ้าน go home โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย creeper
โอ๊ยทำไมเขาโดน go home เหอะมืด
เอ้ย
เฮ้ย
ลงมางี้ไม่เหมาะปะ
Enderman
เฮ้ย what the เฮ้ยเขาอ่ะเฮ้ยเอ้ยตัวอะไรดีวะตัวอะไรดีวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรดีตัวอะไรดี
กลับบ้าน
เฮ้ยสเกลวิลลี่ด้านหลัง
ไหน
สเกล
อ๋อ
ไม่เห็นอ่ะ
ตกลงไปในหลุมเจอ
เอฟเฟกต์กูสะเด็นเลย
วิกลับบ้านกลับบ้านขอร้องจะนอนแล้วผมนอนแล้วนะ
ได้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 โอ้อุ้ยเกือบตายแล้ววิ่ง
คุณเพชรกลับบ้าน
go home go home
จับมันรอดไหมเนี่ย
อีกทางนึ
จะรัดจะรัดอ่ะ
ฉันรักเธอ
รักเว้ยรัดรัดรัด
อุ้ยมืด
วิลลี่
โอ้ยแหลกโคตรแหลก
คุณวิลลี่บ้านอยู่นี่จะไปทางนู้นทำไม
ก็มาทางนี้ไงมันเป็นทางลงถ้ำ
ก็เคยบอกให้ลงถ้ำเขาบอก
โคตรแหลกเลย
ปิดประตูใส่กล้องแล้วมานอน
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเลิกติดตามเฮ้ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เลิกติดตามเฮ้ย
ไหนเอ้ยสักกว่า
อีใจอีใจ เออ creeper
โอ้ยมาอ่ะ
ลาก้อย
โอ้แหลกโอ้
เห็นโลกกันเลยอ่ะ
โอ้ ไปแล้วกูไม่อยู่แล้วสเกลหน้าบ้านอีกโอ้ยโอ้ยเกลจะตายเฮ้ยฝากของด้วยนะถ้าตายอ่ะ
ครับครับ
รู้สึกถึงความแหลกของคุณ
อ๋อ ของเก๋เอ้ยเก๋อาตายแล้วล่ะก่อนเจ้าโลก เออตาย
คุณวิลลี่
ตายนะบะโอ้คือ what the มิว
จ๋าโอ๊ย
เห็นไหมเห็นไหม
โอ๊ยจะตายแล้วจะตายแล้วผมจะตายแล้ว
ตัวอะไรอ่ะ
มันยิงเขาอ่ะเดี๋ยวก่อนคุณวิลลี่ออกไปตี
นอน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 ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเก็บของนอนก่อนนอนก่อน
ปิดไฟ โอ้ย creeper หน้าบ้านอีก
เดี๋ยวไปช่วยคุณเพนก่อน
นอนนอนนอนก่อนนอนก่อนเดี๋ยวค่อยไป
ไปช่วยคุณ
นอน
เก็บของ
เพนก่อน
นอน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 เดี๋ยวของมันไม่หายไปในภายในหนึ่งวิหรอก
ขอกินข้าวก่อนนะขอกินข้าวก่อน
นอนก่อนนะ
เออโอเคนอนนอนนอน
ดูเหมือนจะนอนไม่ได้ซอมบี้เยอะเกิน
นั่นไป
นั่นไง
ลุย
ทำไงอะ
ลุย เรือเต็มแล้วย่ออยู่ไหน
เออ แต่ตอนนี้ขอไปกินอาหารก่อน
มันอยู่ไหนวะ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 ไม่เห็นอะไม่เห็นตัวมันตัวมันอยู่ไหน
อุ้ย ที่เตรียมเยอะเกินฮะไอ้อันนี้
จะปิด part กันไหมหรือว่าจะปิด
โอ้
part แล้วถ่ายจะได้ปรับอะไรหน่อย
อุ้ยสเกลอยู่ในบ้าน
ดูกันไหม
เออโอเคปรับอะไรก่อนนะก็ได้แบบ
รอก่อน
โอเคครับของ DC ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปกับเกม
ติดตาม
Minecraft Pocket Edition นะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ
โอเคแกกดติดตามด้วยนะนะครับ
บ๊ายบา
part ต่อไปครับ
ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย